ประกันชั้นสามซ่อมรถเราไหมครับ
ไม่ซ่อมค่ะ ประกันชั้นสามนะคะ ถ้าเราผิดเราต้องซ่อมรถของเราเอง ส่วนถ้าเราถูกก็ไปให้คู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดซ่อมให้กับเราค่ะ
แล้วถ้าเกิดประกันชั้นสามไม่ซ่อมเราแล้วเราจะทำไปทำไมครับ
ก็มีไว้กันกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดไงคะ เช่น ถ้าเราไปชนคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ ประกันจะมาช่วยเยียวยาให้คู่กรณีเนี่ยสูงสุดหัวละ ห้าแสน เลย และในส่วนของรถจะไปช่วยซ่อมรถให้กับคู่กรณีตามจริงสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านค่ะ
แล้วถ้าเราไม่ผิดประกันชั้นสามจะซ่อมให้หรือเปล่าครับ
ถ้าเราไม่ผิดแปลว่าเราถูก ก็ให้เราไปเรียกจากฝ่ายผิดค่ะ มาซ่อมรถให้กับเรา
ประกันชั้นสาม ขับรถ เกิดไปชนเสาไฟฟ้าประกันชั้นสามจะซ่อมให้หรือเปล่าครับ
จะซ่อมให้ไหมก็ไม่ได้ซ่อมให้ค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าชั้นสามไม่ซ่อมรถเราทุกกรณีอยู่แล้ว แต่ในส่วนของเสาไฟฟ้า ถ้าการไฟฟ้ามาเรียกเก็บเงินจากเรานะคะ ประกันจะไปช่วยจ่ายแทนเราค่ะ
แล้วประกันชั้นสามแพงหรือไม่ครับ
ไม่แพงเลยค่ะ สำหรับประกันชั้นสามนะคะ รถเก๋งกระบะสี่ประตูหรือ เอส ยู วี แค่เพียงปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนกระบะปีละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สนใจติดต่อครูเอ๋วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล